สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทุนดีก็มาตามนัดนะคะ เพราะ ได้ เปิด เรื่องเกี่ยวกับการไปเที่ยวทาสมาเนีย เป็นหนังตัวอย่างไว้หนึ่งตอนนะคะ และก็นัดหมายว่า จะมีตอนต่อไป เพราะทาสมาเนียเนี่ย เป็นที่ซึ่งน่าเที่ยวที่สุดเลย ป้าทุนดีเนี่ยช
ป้าทุนดี
อบ
แกมีเรื่องเล่า
ทีนี้การไปทาสมาเนียเนี่ยป้าทุนดีก็ไปไม่ยาก
เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่ากันไป
เนื่องจากว่า
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
ลูกอะค่ะอยู่ที่เมืองเพิร์ธอยู่แล้วนะคะ
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
ป้าทุนดีก็จะไปเพิร์ธเนี่ยปีหนึ่ง
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
อย่างน้อยๆก็2 ครั้งในช่วงที่ปิดภาคเรียนน่ะ
แกมักจะเพ้ อมาเล่ากันไป
พอเกษียณมาแล้ว 10 กว่าปีนี่ก็ไปแบบนับไม่ถ้วนนะคะ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
ก็มีความสุขสนุก
สักหน่อยเป็นไร
ได้ไปอยู่กับลูกหลาน แต่ช่วงเนี้ยโควิดน่ะบังอาจที่จะมาสกัดกั้น ความอบอุ่นในครอบครัวเรา ป้าทุนดีก็ต้องอดทนไว้สักระยะหนึ่งนะคะ ป้าทุนดีเดินทางนะคะ ด้วยความ สะดวกของครอบครัวลูกนะคะ เราจะเรียกร้องอะไรไม่ได้อะเพราะ ทั้งสองสามีภรรยาทำงาน ลูกสองคนเรียน เพราะฉะนั้นเราก็ไปในช่วีงซึ่ง
ป้าทุนด แกมีเรื่องเล่าเรื่องหนักเรื่องเบา
ทุกคนปลอดโปร่งว่าง นะคะ
แกก็เล่ากันไป
ทีนี้การเดินทางเนี่ย จากเพิร์ธเนี่ยนะคะก็บินไปเมลเบิร์น
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก อาหารจานหลัก
จากเมลเบิร์นมาแคนเบอร์รา
เล่ากันไป
ทำไมจึงบอกว่าต้อง
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
บินย้อนไปอย่างนั้นนะคะเพราะเมลเบิร์นเนี่ยมันอยู่ห่างจากทัสมาเนียต้องเยอะ
แกมักจะเพ้อ มาเล่ากันไป
มันก็ด้วยมีปัญหาเกี่ยวกับ
ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
เครื่องบินการเดินทางนะคะ พอมาแคนเบอร์ราเสร็จ
สักหน่อยเป็นไร
ก็ต้องนั่งเครื่องบินเล็กอะค่ะ ไปทัสมาเนีย ซึ่งเป็นเกาะตอนใต้ของทวีปออสเตรเลียนะคะ ทีนี้การประสานงานน่ะลูกจะเป็นผู้ประสานงานไว้เสร็จ เขาก็จะเช่ารถที่นั่น เพราะเรา ตั้งใจไว้ว่าเราจะเที่ยว รอบเกาะทาสมาเนีย เที่ยวทุกที่ของทาสมาเนียนะคะ วนรอบเลย แม้กระทั่งเมืองดังๆโฮบาร์ตอะไรเงี้ยก็ไปหมด ทีนี้ป้าทุนดี ก็จะเล่า ว่าที่ไหนบ้างที่ป้าประทับใจ อาจจะไม่ได้เรียงร้อยว่าไปไหนที่1ที่2ที่3นะคะ แล้วแต่ว่าค้นรูปเจอนะ วันนี้ป้าทุนดีก็ค้นรูปเจอคือ คุกค่ะ คุก ฟังไม่ผิดค่ะ คุก PORT ARTHUR นะคะ ออสเตรเลียเนี่ยเป็นประเทศซึ่งชาวอังกฤษนะคะเคย ให้นักโทษ นะมาเป็นที่คุมขัง ที่ PORT ARTHUR เนี่ยเป็นคุกใหญ่มากเลยเป็นเกาะ นะคะ แล้ว PORT ARTHUR นี่ก็มีความเป็นมาซึ่ง ถ้าจะให้ ละเอียดละออจริงๆป้าทุนดีต้องไปค้นคว้าแต่ว่าป้าคิดว่าทุกท่านคงจะ ได้ทราบมาแล้วว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวนี้ PORT ARTHUR ก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะแล้วก็ จัดตกแต่งสวยงามส่วนที่เป็นปรักหักพังก็ยังเก็บเอาไว้ แต่ ทุกอย่างที่สะท้อนถึงเรื่องราวของความเป็นคุกก็ยังคงอยู่ ในนั้นมีโบสถ์มีที่กักขัง มีสวนสาธารณะและมีพิพิธภัณฑ์ ซึ่งพิพิธภัณฑ์เนี้ยเราใช้เวลาดูต้องไม่ต่ำกว่า2หรือ3ชั่วโมง ป้าจำไม่ได้แล้วล่ะว่าค่าเข้าชมกี่เหรียญ เขาจะ จำกัดผู้เข้าชมนะคะแล้วก็จะมีไกด์เป็นกลุ่มๆอธิบายให้เราฟังว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นอย่างไร ล้วนแล้วแต่มีแต่ความเศร้าทั้งนั้นเลยนะคะ มีนักโทษซึ่ง ทนไม่ได้มีการฆ่าตัวตายก็มีฆ่ากันเองก็มี เจ็บไข้ได้ป่วยตายก็มีแล้วเขาก็จะทำเป็น ชื่อ นะเป็นล็อกเกอร์เดี๋ยวป้าทุนดีจะนำเสนอในตอนท้ายของการบรรยาย ทีนี้ PORT ARTHUR เนี่ย เดี๋ยวนี้จัดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะเมื่อเราชมเรื่องราวการบรรยายของไกด์ พื้นเมืองไกด์ของที่ PORT ARTHUR เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็จะพาเรา ลงเรือ ให้รู้ว่า มีนักโทษเนี่ยพยายามจะว่ายน้ำข้ามฟากไปถึงแผ่นดินใหญ่แต่ก็ไม่สามารถที่จะไปได้ เรือนี่ก็จะเป็นเรือระยะสั้นๆวิ่งรอบเกาะแล้วก็มาปล่อยเราที่เดิมนะคะ ถามป้าทุนดีว่าป้าทุนดีประทับใจไหม ป้าทุนดีประทับใจในความ จะต้องใช้คำว่าไงโหดร้าย ในความศักดินาในความแบ่งชนชั้นของมนุษย์นะคะ ที่อยู่ของ นักโทษก็อีกระดับหนึ่ง ระดับโทษรุนแรงโทษชั้นกลางโทษลักเล็กขโมยน้อย นะคะก็อยู่มีความหนาแน่นต่างกันมีความ แข็งแรงต่างกัน แล้วก็มีแพทย์ มีพยาบาล มีผู้คุม มีผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ก็จะมี ที่อยู่ในนั้นพร้อมนะคะ และป้าทุนดีต้องใช้คำพูดว่าผู้บัญชาการเรือนจำดีกว่า มีที่อยู่ดูดีเชียวค่ะ แต่ดูดีก็เวลามันผ่านไปเป็นร้อยปีมาแล้วเนี่ยนะคะ ตั้งแต่ปี 13 ป้าจำไม่ได้แล้วล่ะ 13 เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเห็นแล้ว ใจคอก็ บอกไม่ถูกอ่ะ ป้า ไปแล้วก็ ฟังเขาบรรยายอะนะ ฟังอาจจะไม่100%น่ะ แต่ก็รู้ว่ามันช่าง บอบช้ำทำร้ายจิตใจ จริงๆนะคะ แต่เขาเก็บ ความเก่าความแก่ความ ดั้งเดิมเอาไว้ได้เป็นอย่างดี ตรงคุกนะคะ ตรงที่อยู่ของผู้คุมที่อยู่ของแพทย์สถานพยาบาล โบสถ์ยังเก็บไว้อยู่ดีเลยนะคะ อย่างดีเลยล่ะ แล้วก็มีต้นไม้ใบไม้ดอกไม้ที่พยายาม จะลดระดับ ให้ผู้เข้าไปชมเนี่ย ให้หายแห้งเหี่ยวในหัวใจเนี่ยไปบางส่วนนะป้าก็ถ่ายมานะคะ ป้าก็ไม่คิดว่าการถ่ายรูปครั้งนั้นน่ะจะได้มาเป็นประโยชน์ในการทำ YouTube อ่ะ เพราะเคยทำ YouTube เล่นๆนานมาละ แล้วพอก่อนหน้าโควิดเนี่ยประมาณปี 62 นะคะ 2562 เนี่ยที่ป้าไปมาจำได้ว่าเป็นช่วงเดือนตุลาคม เพราะป้าฝากรูปไว้ใน OneDrive มันเด้งขึ้นมาค่ะ เลยได้รูปสำคัญสำคัญมาบางรูป แต่ที่แน่ๆคือ ไม่ได้ถ่ายเป็นวิดีโอมาเลยอ่ะ เพราะไม่ได้วางแผนไว้นะคะ ก็จะให้ดูเป็นภาพนิ่ง ซึ่งก็มีคุณค่ามีประโยชน์นะคะ ป้าคิดว่า ทาสมาเนียยังมีอีกหลายตอนที่ป้าประทับใจนะคะ เราจะนำเสนอต่อไป อย่าลืมนะคะ ติดตาม ป้าทุนดีมีเรื่องเยอะนะคะ ขณะนี้ป้าก็พยายามฝึกฝน ที่จะรวบรวมไว้เป็น playlist นะคะ แต่บางทีก็ทำผิดผิดถูกถูกอ่ะ เพราะหัดทำเอง หัดดูจากยูทูบเบอร์คนอื่นๆที่มาลงไว้วิธีทำต่างๆอ่ะ ป้าก็หัดทำมาอย่างนั้นนะคะ แก่แล้วจะไปให้ใครสอนอ่ะ เขาก็จะเบื่อ ว่าป้าแก่แล้วอยู่บ้านไม่ดีเหรอ แต่ป้าไม่คิดอย่างนั้นน่ะ ถ้าป้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ป้าจะทำจนหลง นะหมดสติสัมปชัญญะที่จะคิดอ่านในเชิงบวกเชิงลบได้อะป้าจะทำตลอดไป ติดตามนะคะ ติดตามป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ เยอะจริงๆนะคะวันนี้ให้ชื่อว่า PORT ARTHUR ทาสมาเนียออสเตรเลียค่ะ นะคะ PORT ARTHUR เป็นชื่อคุก สถานที่คือเกาะทาสมาเนียอยู่ใต้ทวีปออสเตรเลีย นะคะ และ ป้าเนี่ยไปเองเพราะฉะนั้นมีความเป็นอิสระเรื่องเวลา ที่ไหนสนุกที่ไหนน่าสนใจก็ดู แบบลึกซึ้งดูนานดูแบบละเอียดละออนะคะช่วงไหนที่ ดูแล้วก็ อย่างนั้นอย่างนั้นอ่ะเหมือน ดูแล้วเศร้ามากๆอ่ะป้าก็ผ่านเช่นไปญี่ปุ่นเนี่ยไปที่ฮิโรชิมา ป้าอ่านคำบรรยายของผู้ที่สูญเสียเนี่ยป้าร้องไห้ตลอดเลยอ่ะ นะคะมันน่าสงสารนะ อารมณ์เดียวกันเลยนะคะโปรดติดตามป้าทุนดีมีเรื่องเยอะ กดไลค์ นะคะให้กับป้าด้วยแล้วก็แชร์ไปยังเพื่อนๆ กดกระดิ่งนะคะที่รัวๆจะไปตามท่านให้มาชมเรื่องราวที่ป้าพยายามจะ สะท้อนให้เห็นถึงความคิดจิตใจ สถานที่ทั้งสวยงามทั้งมีเรื่องราวเศร้าใจในอดีตทุกสิ่งป้าจะพยายามทำ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ป้านะ แล้วป้าคิดว่าการทำ YouTube เนี่ยมันมีมิตรภาพค่ะเป็นสิ่งสำคัญนะเรื่องเงินเรื่องทองได้มาก็ดีแต่มิตรภาพสำคัญที่สุดสำหรับป้า ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ